ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมาพบกับตัว Mazda ในตระกูล ซี เอ็กซ์ สองรุ่นครับที่ทางค่าย Mazda มีการปรับเปลี่ยนครับมีทั้งตัว CX แปด แล้วก็ CX ห้า ครับที่มีการปรับในเรื่องของรุ่นแล้วก็ราคาที่ลดลงมาครับเพื่อให้ผู้บริโภคคนชาวไทยเนี่ยได้ ซื้อรถในออปชั่นที่สูงแต่ว่าราคาที่ต่ำลงมาครับตัว CX ห้า เนี่ยจะลดลงมา แปดหมื่น บาทครับส่วนตัว CX แปด จะลด ลงมาแสนหนึ่ง CX ห้า มีลดไปสองรุ่นก็คือยกเลิกไปสองรุ่นครับส่วนตัว CX แปด เนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งครับตัวนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรเด่นๆบ้างครับ ตัว Mazda CX แปด ก็จะเป็นรถ เอส ยู วี ที่เน้น ให้เป็นรถครอบครัวครับเพราะนั้นรถรุ่นนี้เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่สองแบบครับเบาะนั่งก็คือจะเป็น เบาะนั่งสามแถวหกที่นั่งกับเบาะนั่งสามแถวเจ็ดที่นั่ง เจ็ดที่นั่งไม่ได้ว่าแพงกว่าหกที่นั่งนะครับหกที่นั่งเนี่ยจะแพงกว่าเจ็ดที่นั่งครับเพราะว่าตัว หกที่นั่งเนี่ยจะเป็นเบาะแบบ captain seat ครับซึ่งจะ มีเป็นเบาะนั่งที่ได้ความกว้างขวางสะดวกสบายกว่าครับก็เบาะหน้าก็ไม่แตกต่างกันมากนักครับ นี่ครับมาดูที่เบาะกลางครับก็จะเป็น เบาะนั่งที่มี ตัว คอนโซลตรงกลางครับเป็นตัวนี้ก็สำหรับการ ใส่ของวางของกับนี่ครับ แล้วก็มีที่วางแก้ว ครับก็ตัว พนักพิงเบาะกลางก็สามารถที่จะพับลงมาได้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังครับก็สองที่นั่งครับที่เป็นเบาะกว้างๆนั่งได้สบายๆครับก็ตัวมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยครับสำหรับในส่วนของตัวรุ่นใน CX แปด ที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นรุ่น เครื่องยนต์เบนซินครับแล้วก็จะเป็นหกที่นั่งที่เพิ่มเข้ามาสำหรับในส่วนของ CX แปด โดยมีการปรับราคาลงมาเพื่อให้ มีราคาที่เราสามารถซื้อหามาได้ ด้วยความคุ้มค่าครับ กับในส่วนของ แผงคอนโซล CX แปด ก็ได้ความหรูหราครับมีการ เสริมด้วย กรอบที่เป็นโครเมียมครับก็ทำให้ รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่ เน้นความหรูหราสะดวกสบายไม่ได้เน้นความแรงใดมากครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็เป็นรถครอบครัวครับเดินทาง สบายๆแบบไปทั้งกันทั้งครอบครัวครับตัวนี้ซิ่งมากไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนดุ ครับในส่วนของตัวพื้นที่เก็บ สัมภาระด้านท้ายก็ ยังพอมีเหลืออยู่ครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นี่จะมีการ ขยายตัวถังให้ยาวขึ้น กว่าตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ครับเพราะนั้น เวลาวางเบาะสามแถวแล้วเนี่ยทางด้านหลังก็ยังมี พื้นที่สำหรับเก็บภาระสัมภาระอยู่ครับตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงว่าเดี๋ยวนั่งกันเต็มคันรถแล้วก็ไม่มีที่ใส่ของครับแล้วก็ตรง ใต้ แผ่นปูห้องเก็บสัมภาระครับก็ยังมี ชั้นเล็กๆติด มาไว้ให้ครับ แล้วก็ล่างสุดครับก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ครับตัวนี้ก็ มียางอะไหล่ไว้เปลี่ยนเวลาเดินทางไกลจะได้สบายใจหน่อยครับส่วนของ เครื่องยนต์ที่วางอยู่ใน ซี เอ็กซ์ แปด มีให้เลือกอยู่สองรุ่นครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรครับตัวนี้จะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีครับอีกเครื่องหนึ่งเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv D สองจุดสอง ลิตรครับ ตัวนี้จะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับแต่แรงบิดสูงสุดนี่สูงครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับทั้งสองรุ่นก็วางเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดให้ใช้ครับตัวนี้ก็เดินทาง ได้ความนุ่มนวล สบายๆครับสำหรับการเดินทางของเครื่องยนต์สองเครื่องครับในส่วนของ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ก็เป็น เอส ยู วี ดั้งเดิมครับที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า ปี สองพันสิบสอง ครับตัวนี้ก็จะเป็นรถที่เน้น ในเรื่องของสมรรถนะครับด้วยมีการมีเครื่องยนต์ให้เลือกถึงสามรุ่นครับรถรุ่นนี้จะเป็นรถ สองแถวห้าที่นั่งครับ สามารถที่จะขับเองได้แล้วก็ไปกับครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากครับ ตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ก็รองรับได้ครับสำหรับตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ใน ที่ขายอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีการลดรุ่นออกไปครับในรุ่น สองจุดศูนย์ ซี แล้วก็รุ่น เอ็กซ์ ดี ครับตัวนี้จะตัดออกไปก็จะเหลือ อยู่ห้ารุ่นครับโดยมีการปรับราคาลงมา อีก แปดหมื่น บาทครับตัวนี้ ต่างจากตัว ซี เอ็กซ์ แปด ซี เอ็กซ์ แปด จะลดไปแสนหนึ่ง ซี เอ็กซ์ ห้า จะลดไปที่ แปดหมื่น บาทครับ ครับการตกแต่งห้องโดยสารของตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ก็จะเป็น ตัว ความหรูหรา คล้ายๆกับตัว ซี เอ็กซ์ แปด ครับมีการ ใส่ตัวกรอบที่เป็นโครเมียมครับในจุดต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นพวกช่องแอร์หรือว่าจะเป็นพวงมาลัยรวมไปถึงตัว รอบคันเกียร์ครับแล้วก็ตรงแผงคอนโซลต่างๆครับที่ติด ตัวกรอบโครเมียมมาให้ครับแล้วก็ตัวเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังครับมี ตะเข็บที่เป็นด้ายสีเข้มๆหน่อยครับไม่ติดกระแดงครับเป็นเบาะนั่งที่ปรับด้วย ไฟฟ้าครับตัวนี้ก็สามารถปรับได้ ตามที่เราต้องการ ครับก็ในส่วนของเบาะนั่งก็เป็นเบาะนั่งสองแถวครับด้านหลังก็รองรับได้ สามที่นั่งครับตัว ตรงกลางถ้าเกิด ไม่ได้ใช้งานก็ดึงพนักพิงลงมา ก็จะเป็นที่วางแขนแล้วก็วางแก้วน้ำได้ครับรวมไปถึงที่ใส่ของเล็กๆครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ก็พับเก็บครับตัวนี้ก็จะได้เบาะนั่งสำหรับสามคนครับ การพับเบาะลงมาเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของก็สามารถที่จะทำด้วยได้ด้วยเช่นกันครับ ครับสำหรับตัว Mazda CX ห้า ก็จะเป็นรถที่เน้นในเรื่องของสมรรถนะครับเพราะนั้นเครื่องยนต์ใน CX ห้า เนี่ยจะมีให้เลือกอยู่สามแบบครับ เริ่มต้นกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สอง ลิตรครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีครับ ส่วน ตัวเครื่องยนต์ดีเซลจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี ครับ หรือว่า ความจุจริงก็ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี ตัวนี้จะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับส่วนตัวแรงสุดก็จะเป็น Skyactiv G สองจุดห้า ที ครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย เทอร์โบครับตัวนี้ก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน รอบต่อนาทีครับตัวนี้ก็ ต้องดูว่าเราจะเลือกแบบไหนเริ่มต้นสตาร์ทก็เป็น สองจุดศูนย์ ครับ ส่วนตัวท็อปสุดที่ให้ความแรงก็จะเป็น ตัว สองพันห้าร้อย เทอร์โบครับที่จะสามารถรองรับในเรื่องของสมรรถนะในการเป็นรถ เอส ยู วี สไตล์สปอร์ตได้ครับในส่วนของตัวฝากระโปรงท้ายของตัว Mazda CX ห้า เขาจะเป็นการปรับด้วยไฟฟ้าครับกดปุ่มฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดขึ้นมาครับ ส่วนตัวพื้นที่ห้องเก็บของใน Mazda CX ห้า เนี่ยก็จะมี กว้าง เยอะกว่าตัว CX แปด ครับเพราะว่าเบาะนั่งวางแค่สองแถว ตอนนั้นการจัดเก็บสัมภาระเนี่ยก็สามารถที่จะวางได้เยอะครับตัวนี้ถ้าอยากได้เพิ่มอีกก็พับเบาะแถว หลังครับตัวนี้ก็จะได้พื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มขึ้นมาครับในส่วนของใต้พื้น ห้องเก็บของเขาจะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ครับตัวนี้จะไม่เป็นชั้นเหมือนกับตัว CX แปด ครับก็เปิดขึ้นมาก็จะเจอกับตัว ยางอะไหล่เลยครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากได้รถ ในสไตล์ที่แตกต่างกันครับระหว่างตัวรถ เอส ยู วี เบาะนั่งสามแถวกับเบาะนั่งสองแถวครับราคาก็จะแตกต่างกันครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ทาง Mazda เขา ออกแบบมาเพื่อให้คนไทยได้เลือกรถที่เหมาะสมสำหรับความต้องการ ของการใช้งานของตัวเอง